โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่ในรายการจอยเกมเมอร์ทีวีกับผมโฟอีเช่นเคยครับ ก็อยู่ในเกมเอ่อ Terraria นะครับ ก็ห่างหายกันนานแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าคิดถึงนะครับ คนดูทุกคนเลย วันนี้จะมาทำอะไรกันสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนน้องๆนะครับฆ่าบอสฉลามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือคนที่รู้แล้วก็เป็นความรู้เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับของนะครับที่ผมจะใช้เลยในวันนี้ก็ตามนี้ครับ เอ่อ อันดับแรกเลยคือทุกคนต้องมีอันนี้เลยครับเคียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น status อะไรก็แล้วแต่อันนี้คือตีบวกมาแล้วนะครับสำหรับเคียวนี่หายังไง เคียวนี่ครับสามารถเคียวยมทูตนี่สามารถหาได้จากอีเวนต์ Solar Eclipse เท่านั้นหรืออีเวนต์สุริยคราสนะครับ ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เอาไว้ทำ Terra Break ส่วนหนึ่งของ Terra Break ด้วยนะครับ ที่ผมเคยลงไว้แล้วนี่ แต่สามารถหาดูได้ใน Channel หรือว่าใน Playlist นะครับ ของ Terraria มือถือนั่นเองนะครับ ก็สามารถหากันได้นะครับ ซึ่งการหานี่น้องๆนี่ผมแนะนำให้น้องๆมีเทียนนะครับใน Dungeon Guardian กับเอ่อ Battle Potion นะครับ ซึ่งจะทำให้ monster ออกมาเยอะมาก แล้วก็ทำให้ฟาร์มได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ โอเคสำหรับต่อไปนะครับเป็นเบ็ดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อ fishing power เยอะเลยก็เบ็ดไม้ก็ทำได้นะครับ ขอให้มีเหยื่อแค่เป็นหนอนแร่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้เอ่อถังนะครับ ตักน้ำผึ้งมานะครับ แล้วก็มีแท่นหัวใจแล้วก็แท่นสลามเอ่อสลามนี่ยังต่ำหนึ่งอันครับ แต่แท่นหัวใจนี่แล้วแต่เลยเพราะว่าเราต้องใช้เลือดเยอะก็คิดดูแล้วกันว่าจะใช้เท่าไหร่ แล้วก็สายวายครับ แต่ผมไม่ได้เอาระบบมาวางระบบมา ก็ขออภัยด้วยและอย่าลืมอันนี้เลยนะครับ ก็เป็นนาฬิกาปลุกของเรานาฬิกาหนึ่งวิ แล้วก็เอ่อแร่ที่จำเอ้ยไม่ใช่แร่ดิเออยาที่จำเป็นนะครับ ผมจะแนะนำเป็นหกหกยานี้เท่านั้นนะครับ ขาดอะไรอันหนึ่งได้ไหมได้ครับ แต่ของต้องถึง อันนี้ต้องพูดก่อนนะครับว่าบอสตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆเลย ผมตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะกากๆไม่กดยาเลยครับ โดนจังหนับตายห่าเลยตัวเนี้ยโอเค ขออภัยนะครับไม่สุภาพด้วยนะครับ ก็อย่าทำตามนะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบในการเล่นเกมเนาะคนเล่นเกมต้องเข้าใจกันอยู่แล้ว โอเคสำหรับ poison แรกนะครับเป็น poison ที่เอาไว้เพิ่ม critical เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ นาที แล้วก็ regeneration poison นะครับ ก็จะเพิ่ม regen เลือดของเรา ห้า นาทีนะครับ ใน ห้า นาทีนั้นมีผล ห้า นาที โอเค ต้องพูดอย่างนี้ โอเค แล้วก็ต่อไปนะเป็น Rest Poison นะครับ เป็น poison ที่เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน สี่ นาทีนะครับ แล้วก็ Flank of อะไรอะ X O อะไรไม่รู้สักอย่างเออนะกูอยากพูดภาษาอังกฤษ <laughs> โอเค เป็นยาที่ทำให้เราสามารถโจมตีอีกฝ่ายนะครับ แล้วทะลุเกราะป้องกันเลย อันนี้ถ้าผมแปลแบบโง่ๆนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น ยาสำหรับ ที่เอ่มอะไรอ่ะเขาเรียกว่าลูก ถ้าตอนนี้มันจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสครับ มันจะเป็นลูกกวาดลูกกวาดหรือหัวใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกทีหนึงโอเค จะได้อธิบายถูก วันนี้พูดไม่ถูกแล้ว ต่อไปเป็น ยากัน damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งยาพวกนี้สามารถ craft ได้ยังไง เดี๋ยวขอจะเอาขออธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ขออธิบายแบบเจาะลึกยังไง โอเคสำหรับ ยาโจมตีเพิ่มเติมเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นยาอันนี้จะดีที่สุดนะครับ Fang of Crusade Flame นะครับเขาจะเป็น ไฟ ไฟแห่งนรกเหมือนแบบไฟที่ไม่สามารถดับได้ มันจะทำ damage ได้รุนแรงมากกว่า ยาตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าผมแนะนำผมขอแนะนำเป็นสองยาตัวนี้จะดีที่สุดนะครับ โอเค แล้วก็ยาตัวนี้นะครับ นี่สามารถ craft ได้โดยหา Crusade Flame นะครับ แล้วก็อันนี้หา ผมไม่มั่นใจว่าหาที่ไหนนะ อันนี้ต้อง ขอโทษด้วย ผมลืม ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นนะครับ ขออภัยด้วย สำหรับ ยายาเพิ่ม damage นะครับ ก็จะ แกนหลักอยู่ที่ปลาตัวนี้ครับ ปลาตัวนี้สามารถตก ตกได้ใน biome biome ที่เท่าไหร่นะ biome biome demon ครับ biome สีม่วงนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยหาเบ็ดประมาณ สี่สิบ power นะครับ ไป แล้วก็มีเหยื่อ เป็นหนอนน้อย หนอนธรรมดาก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนอนแร่นะครับ ไม่ต้อง ก็ เอาตัวนี้มาแล้วก็ผสมกับเดดวีดนะครับ แล้วก็น้ำก็จะได้มา แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะหาปลาตัวนี้ได้จาก biome crimson นะครับ หรือ biome สีแดงนั่นเองที่เขาเรียกกันเนาะ ก็เช่นกันครับ ตกตกให้ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงดี โอเคสำหรับปลาตัวนี้นะครับ สามารถหาได้ในป่า jungle หรือแล้วก็ world ธรรมดานะ พื้นที่ปกติ แต่ทะเลหาไม่เจอนะ ทะเลไม่มันไม่ drop โอเค สามยานี้แล้วใช่ไหมโอเค นี่ครับ ยาตัวนี้ก็เหมือนกันครับไอนี่ชื่อก็บอกแล้วทีม Crimson Tiger Fish ก็คือปลาเสือใน biome crimson นั่นเองนะครับ ก็หาได้จาก crimson แล้วก็หาพวกดอกมงดอกไม้มานะครับ มาผสมด้วย แล้วก็ยา regen นะครับ ถ้าทางจะง่ายสุดแล้วก็คือ ใช้แค่เห็ดแล้วก็ดอกไม้ครับ แล้วก็ขวดน้ำด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการชันสูตรศพแล้วไม่ใช่ ตอนนี้ กดยากนิดนึงครับ เพราะว่า มันมีตัวเลขบังอยู่ <laughs> จะได้รู้ว่า cast ไปกี่นาทีแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กดไปก่อน เนาะแล้วก็เก็บของเพิ่ม อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขออนุญาตวาง สักนิดละกัน ขออนุญาตวางของนิดนึงนะครับ ทำช่องไว้พอที่เราจะเข้าได้นะครับโอเค ประมาณนี้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราตายนะครับ โอเคอย่าลืมเทนะครับฮันนี่บล็อกไว้ด้วยนะครับ ให้พอให้พอบัฟ ประมาณ เดินหนืดหน่อย โอเคนี่พอแล้ว นี่คือพอแล้วนะครับ โอเคไม่ต้องเยอะมากครับแล้วก็ สำหรับการโยงสายนี่ครับอย่าลืม นี่เห็นไหม ตอนนี้กดก่อนโอ้ สัมผัสไม่ค่อยจะดีครับนี่เห็นไหมเริ่มละเริ่มรวนละ สัมผัส มือถือเริ่มจะไปแล้วนี่ครับวางสายไว้นะครับ เป็นทางตรงแนวตรงก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะ create ออกมานะครับอืมโอเคเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเริ่มตกปลากันเลยนะ เดี๋ยวเราจะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยครับ อือหือต้องเช็ดขอบ จอโอ้โหอย่าพึ่งนะ มือผมมันไง มันแผลบมันแผลบเลยนะครับ โอเคขออนุญาตนิดนึงเนาะ โอเคอ้าวไปละเริ่มละเดี๋ยวแม่งลบของกูเอามา เออโอเคนะ อ่าเรากดไปเลยครับกดให้ไฟมันขึ้นด้วยนะอย่าลืม อ้าวอ้าวอ๋อลวนอยู่โทร กับเอ้ยยาจะหมดแล้ว เออเนี่ยกดอีกรอบหนึ่งครับให้แสงมันขึ้นนะครับแล้วก็ เริ่มตกปลาไปเลยครับ โอเค เราปล่อยสลามมันดึงๆไปนะครับ โอเคครับไปแล้วมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราต้องปิดปิดหัวไว้ด้วยครับ อันนี้ถามว่าทำไมผมต้องมีสลามด้วยนะครับก็ เพราะว่าสลามเนี่ยเมื่อเราถูกสลามโจมตีนะครับเราจะไม่รับอันอื่นเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ๋อแปลกปะแต่ว่าน้อง คือน้องก๊อตก๊อตเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้นะครับสำหรับ channel น้องก๊อตนะครับซึ่งน้องก๊อตก็ cast เกมเหมือนกันนะครับต้องขอบคุณด้วยขอบคุณน้องก๊อตมากๆนะครับ โอเคต้องยกเครดิตให้น้องเขาเลยนะครับนี่ครับเหตุผลที่ผมต้องเอายาที่ ทำให้เลือดมันลอยมาหาตัวเพราะว่าเราจะได้ยืนฟาร์มง่ายๆ ตอนนี้ damage เราก็ขึ้นหนึ่งร้อยนะครับก็โอเคครับเราก็ ชิวๆไปครับเลือด เลือดเจ้าบอสตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ห้าพัน หรือหมื่นหนึ่งไม่รู้ดูดูมันนานนะ ดูดิสลามครับดูความ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเราก็ไม่ต้องซีเรียสมากครับยืนเฉยๆก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมดูดูจากเลือดของผมนะครับแทบจะไม่ลดเลยทีเดียว โอเค ทีนี้เราก็ ไปปิดมันซะ ก่อนที่จะระเบิดลงโอเค แล้วก็ฆ่ามันทิ้งซะ ไม่ แล้วกูจะลงไปไง ลงไปไงวะ ลงไปยังไงลงไปยังไง โอเคได้มาแล้วนะครับก็ได้โกมาหนึ่งชิ้นเองโอ้น่าเสียดายจัง โอเคไม่เป็นไรครับก็สำหรับชุดเกราะที่แนะนำนะครับก็เป็นชุดเกราะ อืม ขอแนะนำเป็นชุดเกราะเอ่อชุดเกราะด้วงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดดูเลยแล้วกัน น้องๆจะได้ไม่สงสัยกันนะครับ โอเค อาจจะมีอาการแหลกนิดนึงนะครับขออภัยจริงๆนี่ครับชุดเกราะด้วงนะครับหรือ Beetle Human นะครับหรือ โอเค Beetle Beetle Suit นี่นะครับ เน้นเป็น แทงนะครับส่วนใหญ่นี่ เลย โดยการเรา craft จากชุดเต่านะครับบวกแร่แร่เขียวนะครับ ก็จะได้มาเป็นชุดเต่าก่อนหลังจากนั้นเราไปหา Beetle นะครับ Beetle Husk ใน เอ่อ dungeon golem ครับซึ่ง drop จาก golem บอส golem เท่านั้นเนาะ ก็เอามา craft เป็นชุดนี้ครับชุดถึกของเราแล้วก็ต่อไปครับถ้าใครไม่เล่นสายถึกก็ จะขอเป็น ชุดนี้นะครับจะดีมากเลยคือชุด dragon นะครับเป็นการรวม ชุดจากสี่แร่นะครับเข้าด้วยกันแล้วก็รวมกับ โซบริงโซบริงนี่หาจากไหน ผม ไม่แน่ใจนะว่าโซบริงนี่ drop จากบอสตัวไหนนะครับแต่ว่า ให้น้องๆนะครับสู้กับบอสบอสเหล็กอะน้องต้องเคยสู้แล้วแหละอืมพี่ว่ามันน่าจะ drop แล้วก็ ไม่ก็ตัวนี้ครับอ่า Mechanical Eye นะครับหรือมันเป็นบอสเอเลี่ยนอะ ถ้าพูดให้ถูกนะ คือต้องมีแร่อะดาเมน adamantium ก่อนนะครับคือ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่า adamantium มัน drop จากไหนหรือ ถ้าใครรู้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนอื่นนะครับก็ จะขอขอบคุณมากเลยนะครับโอเค แล้วก็ถ้ายังไงนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้การได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับซึ่งช่วงนี้ผมก็ติดงานยุ่งมากเลย ไม่ได้เล่นและลงด้วยต้องขออภัยจริงๆสำหรับชาว Terraria นะครับที่ติดตาม แล้วก็ที่ไม่ติดตามแล้วก็กำลังจะติดตาม ต่อไปนะครับก็ขอบคุณจริงๆสำหรับ การอยู่ร่วมกันมาจะเป็นปีแล้วนะครับก็ที่อบอุ่นมากสำหรับผมนะครับก็ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้ว และดูมาถึงตอนนี้นะ ผมอยากจะบอกเลยว่าปีใหม่นี้เรามีเซอร์ไพรส์กันแน่นอน เราอาจจะได้มาเล่นด้วยกันนะครับ จากรางวัลที่ผมจะให้ ในหลังปีใหม่นะ ก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย